กระทง นะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ มะยัง อิมินา ปฏิเปนะ อาสุกายะ นัมมทายะ นาทียา ปุนิเน ทิเตทิตัง มุนิโน ปาทวรัชชัง อาภิปูเชมะ อะยัง ปฏิเปนะ มุนิโน ปาทวรัชชา ปูชา อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สังวัตตุ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย ในแม่น้ำ ชื่อว่านิมมาทานที ด้วยประทีปนี้ กิริยาที่บูชา รอยพระพุทธบาท ด้วยประทีปนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทิน โยมตั้งจิตอธิษฐานลอยเลยนะ เดี๋ยวให้พระสงฆ์เราลอยก่อนให้หลวงพ่อเป็นประธาน พร้อมกันเลยนะโยมอลอย ปล่อยเลยนะหลวงพ่อจะสุดท้ายอ่าปล่อยลงไปเลย อ่า เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะอ่าเดี๋ยวไม้ดันลงไปเรื่อยๆป่าถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึงต้องน้ำแรงๆเพราะกระทงที่หลวงพ่อเป็นองค์พญานาคใหญ่ ถึงก่อนหลวงพ่ออุ้มพญานาคฝนเลยตกเลย อพอลอยพญานาคลงแม่น้ำฝนก็หยุดนะอโยมมาเลย พระสงฆ์เราทยอยออกไปนะครับนิมนต์พระสงฆ์เราทยอยออกไปด้านซ้ายมือให้ญาติโยมเข้ามาอ้าวพ่อหวนพ่อสงวนหวนจิตมาจากปทุมเป็นโยมบิดาหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดสุวรรณารามของเราหลวงพ่อสงวนหวนจิตพร้อมคณะโยมมาด้านนี้อาตมาได้เลยเบี่ยงออกมาลอยเสร็จอธิษฐานให้ดีข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ขอลอย กระทงนี้เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเอาเล่นเลย เอาเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย เอาเลย อ่าโยมมาเลยออกมาด้านนี้ ทยอยออกมาลอยเสร็จแล้วก็เวียนซ้ายมือออกมา ให้ ให้เพื่อนเราด้วยลอยด้วยอ่าพายเลยเลย อ่าระวังระวังไอ้พุเดี๋ยวจะถูกโยมนะอ่าระวังด้วยระวังด้วย อ่าลอยเสร็จแล้วก็หมุนซ้ายออกมา อ่ะมา อ่า อ่าสื่อมวลชนมาส่งลงไปเลยส่งลงไปเลยเลยไม่คว่ำ อ่า เอา มาด้านนี้มาด้านที่อาตมาได้เลยใครลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวกระทงจะไปกับตามแม่น้ำเองนะ เอ่อขอให้เราหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรจงวินาศให้ไปโยมแม่เราพันจุงหน่อยจุงแม่เราพันมาด้านนี้มาด้านนี้มาที่อาตมานะมาด้านนี้อ่า แป๊บหนึ่งสื่อมวลชนเยอะเหลือเกินนะบุญบ้านเราอนุโมทนากับโยมพี่เสธนสื่อหวนด้วยนะที่รังสรรค์ ในการลอยกระทงแบบสไลด์ไฮเทคเลยนะอ่าโยมแม่อรพันธ์ อ่ามานี่แป๊บหนึ่งเจ้าตัวเล็กมาดูลอยดิมาด้านนี้อ่ามามาลอยเลยจับกับแม่มาเลย อ่าลอยเลยเลยลอยเลย อ่าดันลงไปส่งลงไปไม่คว่ำไม่คว่ำ ไม่คว่ำไม่คว่ำนะ อ่าได้โยมแม่อรพันธ์พรหมประเสริฐพร้อมทั้ง บุตรธิดาหลานๆก็มาลอยกระทงด้วยนะแล้วก็ประธานชุมชนคุณตีนิก ลิมทุกขากรอาจารย์ฝั่งน่วมนา แล้วก็มีญาติโยม ทุกทั่วสารทิศพ่อสงวนหัวจิตคุณโยมพี่สายพินสื่อเออพี่สายพินทุลหารอ่ะ ก็อนุโมทนา อ่าโยมนะใครที่มีกระทงก็มา อ่าลอยแล้วก็เวียนซ้าย อ่ามาเลยมาเลยมาลอย อ่ามาด้านนี้ อ่ามาด้านนี้ได้มาด้านนี้ส่งที่น้ำแรงๆนั่นแหละไม่คว่ำไม่ล้ม ไปอย่างสบายอ่าอนุโมทนา เดี๋ยวเขาส่งลงไปให้อ่าเดี๋ยวเขาส่งลงไปให้ อ่าหลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วดนตรีรำวงย้อนยุคพี่เล็กเล่นเลย อ่าโยมพี่เล็กเล่นเลยทำการแสดงเลยให้พ่อแม่พี่น้องชมเลยอ่าครูอ้อยญาติโยมท่านใดยังไม่มี กระทงไปบูชานะจะหมดแล้ว นะ อ่าไปลอยเสร็จแล้วก็ วนซ้ายออกมา ลอยเสร็จแล้ววนซ้ายออกมานะให้เพื่อนเราได้เข้าไปด้วย อ้าวใครยังไม่มีกระทง ก็โบกไปด้านโน้น เจ้าอันไปด้านโน้น ใคร ลอยเสร็จแล้วก็เบียนซ้ายเบียนขวาออกไปก่อนนะเซลฟี่เสร็จแล้วก็ออกไปก่อนให้ เพื่อนญาติโยมทุกคนมาลอยด้วย โยมมานี่จะออกบอกเจ้าอัน เบียนซ้ายเบียนซ้ายมาด้านนี้ญาติโยมใครมีกระทง ก็อนุโมทนานะโยมที่ต้นสื่องวน ที่เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการจัดงาน ขออนุโมทนา โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพโชตเมธีเจ้าวาดวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ได้ อายก ขอ ขอทางโยมหน่อย ขอทางโยมหน่อยโยมถอยแป๊บโยมไปด้านนี้เออขอทางโยมหน่อยเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลย ใคร ลอยเสร็จแล้วก็ ถอยออกมาให้โยมที่อยู่ด้านหลังเข้าไปลอยด้วยนะ โยมที่อยู่ด้านหลังเข้าไปลอยด้วย เดินแล้วก็ดูเท้าตัวเองด้วยนะ เดินแล้วดูเท้าตัวเองด้วยนะจะลื่นจะจะลื่นจะล้ม อ่าไปเลยไปเลย